แขวมันคือกุดอะ <laughs> เสียง ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับที่เราไปดูรถดำนะครับสีเหลืองนะครับ ยังไม่ได้จบ กันนะครับคันนั้นต้องมารอ ดูแมคโครคันนี้นะครับเป็นฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ SK 200 AS อะไรไม่รู้ X S S X อะไรเนี่ย200นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่ารถเขาจะขายคู่กันนะครับ แมคโครกับ รถดำหัวยาวนะครับที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี่นะครับหัวยาว วันนี้ก็ตามมา หน้างานนะครับของรถแมคโครนะครับเพราะว่ารถแมคโครคันนี้จอดอยู่หน้างานนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูหน้างานกันเลยนะครับ หน้างานก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าบ่อหินหรือบ่อดิน ไปเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับไปดูกันครับแมคโครคันนี้นะครับ เนี่ยมาถึงแล้วครับ หน้างาน โอ้เป็นบ่อทราย บ่อดินทรายครับ
เขาคนให้เลยกัน รอบหัวลง
ทำไมถึงซื้อโฟวินนะครับ เนี่ยหน้างานก็ประมาณนี้ครับ
คือจะย่อหมอ
โอ้มาแล้ว
น้ำมันให้จะมีบ่มี
ฮะ
น้ำมันให้ว่าสิไปเอาน้ำมันให้มาเติมไว้ทา มาบ่ได้ไปเอาซ้ำ
อันนี้คือ รถแก้แบตเตอรี่ <laughs> คันใหญ่ๆเลย รถ3คันแบตเตอรี่2ลูก
รถแกไว้ที่แล้วอ่ะ
ต้องวิ่งตามหลังกัน นี่ฮะ200ครับ ใหญ่ครับ ฮิตาชิครับ โอ้บูม เนี่ย ตัวนี้มีเชื่อมแล้วนะครับ แต่แขนนี่น่าจะยังไม่มีเชื่อมนะครับ โอ้โห สดๆหน้างานครับ ปั๊มก็ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่เอ้ยกระบอก บอกไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่ครับ ปกติรถดัมเนี่ยรถแมคโครเนี่ยจะเยิ้มเลย แต่โซ่ก็ยานหน่อย เนี่ยมันตามรุ่นตัวนี้เลยนะ EX 200ครับ เดี๋ยวให้เขาทำงานให้ดูครับ โอ้ฝนตกบ่ได้แล่นเลยเนาะ
มดตะบริเรียนมัน3-4 มื้อนี่นะครับ ว่ามันออกบ่ยาก
ไปหาเรียนน้ำหมู่เอา
<laughs> คอนโทรลสั้น ตัวนี้ เครื่องเพิ่งฟิตมาใหม่นะครับ ได้6 เดือนไม่รู้ว่าใหม่หรือไม่ใหม่6 เดือน เอาอย่างเนี่ยคือเปิดไว้แม่น้ำเข้าเบิดหรอปะ
โอ้ผู้หญิงของมันเปิดฟ้าทางเลย
ฮะ
ฟ้าทางนั้น
ว่าแม่น้ำเข้าเบิดหรอปะ
นี่เจ้าละ
เนี่ย ฮะ
นี่เจ้าผมมา
โอ้แม่น้ำเข้าเบิดหรอปะ ไม่เขามาหลักดูดบ่ เปิดไว้แต่บ่ถึง ฮะ
จำบ่ได้คือกันแล้ว
โอ้มันฝนตกใส่หรอบ่
เจ้าได้มารุ่นจ่อย
ไม่
โอ้ ตายเลย
ติดบนเอาติ บาดนี้น้ำมันจะเบากว่า เอ้ยมันจะหนักกว่าน้ำมันเลย
มันลงไตกลัวแล้วอ่ะ
แมน
ผมว่าเปิดออกได้อยู่ว่าสูบมัน น้ำมันมันลอยขึ้นอยู่
แมนครับมันจะเป็นระบบแบบ
เปิดสูบได้อยู่
นี่บอซื้อมาใหม่ปั๊ม
ใช่ครับแม่นครับ
ปะ
ปั๊มตัวนี้ผมแล่นลงไปเอากรุงเทพผมได้
ที่ถามหาผมนะบ่
ฮะ แม่นครับ
เป็นเครื่อง 6BD เนี่ยอีซู 6BD แต่บางคนไปซื้อข้อเหวี่ยง รถใส่กันไม่ได้นะครับข้อเหวี่ยงรถกับข้อเหวี่ยงรถแมคโคร มันคนละตัวกันเพราะว่า ตับเป็ดมันจะ ต่างกันครับผม โอ้ยควันเนี่ยออกมา น้ำหมมีเด้อ น้ำมันเครื่องมี น้ำมือดอกน้ำเพิ่นนะ น้องอันนี้เพิ่นอยากได้หน้าบ่
แม่นครับ
เพิ่นอยากได้หน้าก็เลยมาขุดออกบ่
แม่นครับมันแถวนี้จะเป็นแบบนี้แหละครับ
เป็นดินทรายเนาะ
ครับ
โอ้ย น้ำ มืดเลยติ
มันปล่อยออกได้อยู่บ่ บ่แล้วมองเกิดมัน
ได้ ปล่อยออกได้หมด โอ้มันทันจะเสีย
บ่
อีกหน่อยหนึ่ง เยอะแยะน้ำ <laughs> เดี๋ยวมา ลองสตาร์ทดูครับ
จันบอกว่ามั้ง
เดี๋ยวลองดูครับ ว่า บ่มีเทเลอร์เตี่ย เทเลอร์บ่มีเตี่ย อ๋อ อ๋อ คันเนี่ย เครื่องนิ่ม เครื่องเริ่มมีไอขึ้นมา นิดนึง น้ำวนดี โอ้น้ำหายไปไหน โอ้ตรงนี้เขาเย็บไม่ดีออกนี่ครับ ออกข้างหม้อน้ำ เอา เช็คดูเครื่องแล้ว ยกมานะ ทำงานเลยเดี๋ยวเด้อ ไม่แก้วคือกุดค่ะ แก้วมันคือกุดค่ะ โซ่ยาน
มันขาดได้
ฮะ
มันขาด สายมันดิ้น
บ่
สายให้สายไงมันน่ะ
น้ำมันไฮดรอลิกนะ
ฮะ
น้ำมันไฮดรอลิกนะบ่
เนี่ย
ข้างนั้นเลย ย่างบ่ได้เลยบ่
ฮะ
มันย่างไปย่างมาได้บ่ มันจากซ่าบ่
มันยันแต่สายมันแตก
โอ้บ่
เวลาน้ำมันก็ว่ามันขาดที่สั้นน่ะนะ
ขุดบ้างวะ เสียง โอ้โจ๊กวางใดมีน้ำวางนั้นเลย น้ำมันไฮดรอลิก เสียงน้ำมันไฮดรอลิกนะ อ๋อก็พอได้ครับ ได้แล้ววะ
ผมย่านสายมันแตก
ว่ามันไม่มีน้ำมัน
ครับน้ำมันมันขาด
อ๋อ
แต่ว่ารถใช้งาน ปกติอยู่
เอา เดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องฮ้อนไปเนี่ย
บ่ครับเครื่องตัวนี้สิบ่ฮ้อนตะกี้นี่มันฮ้อน ย้อนว่าปั๊ม ตะกี้ตะเก่าเครื่อง
มันมีไฟฟ้าป่ะเนี่ย
ฮะ
ไฟฟ้าอย่างบ่มีตัดออกไปแล้ว
บ่มีครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวแอร์นี่ไอ้มันชุดแอร์เนี่ยมันเป็นของอีกรถคันเขาเจ้าของเขาเจ้า
บ่
เดี๋ยวผมจะ เอาสายพานมาตั้งใส่ให้ชุดแอร์คอมแอร์กับตัวนี้นะ
อ๋อมันก็ใช้ได้งานได้อยู่
มันใส่ได้อยู่แต่เขาเจ้าอ่อนสร้างเอามาใส่ให้
อ่า
สร้างกันน้ำกันนั่นล่ะทีมงานกันน้ำกันเอามาใส่ไว้เอามาใส่ให้แต่ว่าป่านนี้ลูกน้องผมไปเฮ็ดกระจกแตกยังบ่ได้ใส่ สิได้เอาไปคืนเขานะ
อ๋อ อ๋อคือสิทอดออกว่าเถอะ
แม่นครับถ้าแม่นอ้ายซื้อสิได้เสียวออกแอร์กับอันนี้นะ
อ๋อ แอร์
เออ
ชุดแอร์วะเถอะ
ครับมันเป็นของเขา
อ่า ชุดแอร์เดี๋ยวออกถ้าได้ราคากัน control สั้นไอ้นี้มันมีอย่างไซได้แน่เนี่ย
แล้วครับ
ตัวนี้มีอย่างไซได้แน่
ใส่ผมฮ้อน
ความร้อนได้ยืนวะ
แม่นครับ น้ำมันนั่นก็สายแต่มันขาดซื่อๆอยู่หั่นต่อได้ก็
น้ำมันใช้บ่ได้
ใส่ได้
ระบบไฟฟ้าเขาตัดออกแล้ว
แม่น น้ำมันนั่น ก็ใส่ได้อยู่ไอ้แต่ว่าสายมันขาดมองต่อจากถังหน่อยๆเดียว
อ๋อ
ไปกี่ก็ใส่
เอาเดี๋ยวมาคุยกันครับ โอ้แขนหักครับ
โอ้ยยังหลายหรอครับ
ตรงนี้ แขนมันหักตัวไหนบ้างเนี่ย เริ่มดูฝั่งนี้ครับเนี่ยมีแขนหักตรงนี้ครับ เกือบสวยอยู่แล้ว อาร์มมัน เดี๋ยวไปดูเครื่องใหม่
เจ้าดินบ่
ฮะ
เจ้าดินบอก
ทอดออกเลยโมแวตแล้วล่ะ
มันเจ้าดินก่อนเดี๋ยว
ฮะเอาดินบ่เดี๋ยวเอาดินจะขั้นกัน เอาลองเบิ่งเอาดินมาเอาดินเอาดินเอาดิน
เสียร่องเลย
<laughs> มันสิออกได้บ่ล่ะนี่
ไอ้
ฮะ
เดี๋ยวแรง
ตัวแรกเลยเห็นบ่นี่ เอาลองเบิ่ง
เอาแรงที่ไหนเอามาจะเจ้าฟ้าถูกอะไร
<laughs> ฝาสู้กระเด็นออกเด้อ
ขอบคุณง่ายเลยเอาแม่น้ำ
<laughs>
ถอดเอาไว้น้ำก่อนอันว่าแรง
หมอแรงกระโดดจ้องเลยเตี้ย เอา
ไปอยู่ซ้ำนี่
บ้า น้ำมันไฮดรอลิกก็บ่อยากหลายว่าซั่นมันว่า แต่เสียงมันก็ออดออดออดเป็นคือน้ำมันบ่เต็มนี่ล่ะ
มันขาด
แอน
ว่าเสียว่าเติมทาละมากก่อน กำลังไปซื้ออยู่หัน
ว่า มาผมมา
ผมอีกนะ
ถ้าผมว่าสิมาเลยเด้
เป็นว่าช่วงบ่ายผมกำลังเขาไปซื้อ
ว่าเพราะว่าผมจะไป ตาก ไปเหนืออยู่ ซื้อตกลงรถไว้คันหนึ่งอยู่เหนือ มา เดี๋ยวมาคอยชมรถ เจ้าขุนปู่ EH 145แรง ยืนทรงงามอยู่เนาะคันนี้ งามอยู่เด้เพราะว่า ยืนทรง
แต่ผู้อยากได้
มันงามอยู่นะดูแหละ สภาพโอเคอยู่